สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากทราบว่ารถที่ดิฉันพูดถึงไปเมื่อช่วงพรีวิวนะคะเป็นรถอะไรแล้วใครเป็นคนผลิตข้อมูลทั้งหมดนะคะรอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่คุณผู้ชมหรอกครับที่อยากรู้นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยากรู้มากๆแล้วเหมือนกันครับคุณตั๊ก
ไม่ใช่ดิฉันลืมไปว่าเพื่อนดิฉันก็เป็นพวกชอบอยากรู้อยากเห็นนะคะ
ใช่ครับ
ว่าเราไปชมกันเลยค่ะ
รออะไรไปครับ
ค่ะ ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
ถ้าจะถามว่ามีใครไม่รู้จัก iPhone iPad iPod บ้าง ดิฉันคงโดนประณามนะคะว่าจะถามคำถามแบบนี้ทำไมฟะ ที่ตักพูดขึ้นมานะคะไม่ได้จะถามค่ะแต่เพียงแค่จะกล่าวถึงบริษัท Apple เท่านั้นนะคะซึ่งเขาเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้ผลิตคอมพิวเตอร์รวมถึงสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตแล้วก็อุปกรณ์ดิจิทัลอีกหลายรูปแบบนะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะที่ทำให้วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตด้านการออกแบบการขนส่งจาก Art Center College of Design ในรัฐแคลิฟอร์เนียเชน แบล็กลีย์มีความคิดว่าถ้า Apple เนี่ยจะผลิตรถยนต์ขึ้นมาสักคันโดยให้รถคันนี้เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้ใช้ ก็น่าจะดีจึงทำให้แบ็กซ์ลีย์นั้นถือกำเนิดโครงการ iGo ขึ้นค่ะโดยโครงการนะประกอบไปด้วยรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามีหลากหลายรุ่นด้วยกันเพื่อให้เหมาะสำหรับการใช้งานในลักษณะที่แตกต่างกันเช่น iMe เป็นรถขนาดจิ๋ว1ที่นั่งส่วนในรุ่น iV เป็นรถสำหรับครอบครัวรองรับการเดินทางไกล และ iUS เป็นรถสปอร์ตที่เน้นการขับคนเดียวซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะจะถูกควบคุมด้วยเครือข่าย iCloud ของ Apple ที่สามารถควบคุมรถ 75% บนท้องถนนส่งผลให้รถทุกคันนั้นสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูง เว้นระยะห่างไม่มากนักเพื่อประหยัดพื้นที่บนถนน ลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแถมยังไม่ทิ้งมลพิษไว้ให้คนเดินถนนต้องดมอีกด้วยค่ะ โดยรถในรุ่น iMe นะคะใช้ระบบชาร์จไฟฟ้าแบบไร้สายส่วน iV เนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่ไม่มีด้านหน้าหรือด้านหลังรถเหมือนกับรถทั่วๆไป หรือจะพูดง่ายๆค่ะว่าอยากให้ด้านไหนเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ ไฟหน้าและไฟท้ายก็ทำหน้าที่สลับกันได้ไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนรถสปอร์ตอย่าง iUS นั้นแตกต่างจาก iV ในส่วนของด้านหน้าและตำแหน่งของเบาะนั่งเพราะระยะการใช้งานของแต่ละรุ่นจะเป็นไปตามประเภทของรถ iMe จะเน้นการใช้งานในเมืองค่ะขับได้ประมาณ 56 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งส่วน iV ใช้ได้ประมาณ 500 กิโลเมตรและ iUS ใช้งานได้ประมาณ 340 กิโลเมตรค่ะ สำหรับแบตเตอรี่นะคะ iV แล้วก็ iUS เนี่ยใช้ลิเธียมไอออนที่ได้รับการออกแบบมาอย่างล้ำสมัย เน้นการกระจายน้ำหนักแล้วก็มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำค่ะ มอเตอร์ไฟฟ้าสามารถเร่งความเร็วนะคะจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นค่ะ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ เขาบอกว่าออกแบบมาภายใต้แนวคิด การลื่นไหลเสมือนการไหลของสายน้ำค่ะ
แม่ขอให้พี่แบ็กซ์ลีย์เนี่ยเขาแบบคิดจริงทำจริงออกมาเร็วๆด้วยเถิดนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะลองขับเหลือเกินในรถแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ รถไฟฟ้าของเขานะคะบอกว่าทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 นะคุณเติ้ลทำได้ในเวลาเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นเอง
อืม
ไม่น่าเชื่อนะว่าสมองของคนเราเนี่ยสามารถจะคิดแล้วก็ประดิษฐ์อะไรที่มันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแบบนี้เกิดขึ้นมาได้นะคะ ไม่แน่ค่ะ Apple เขาอาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการยานยนต์ก็ได้ เหมือนที่เขาเคยเปลี่ยนโฉมหน้าวงการโทรศัพท์มือถือมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องติดตามกันในช่วงเปิดอกนั่นเองค่ะ กับเฮียเก้ารอเราอยู่แล้วค่ะ ช่วงเปิดอก เปิดอกวันนี้นะคะ เราก็ยังต่อกันในแบรนด์ของ NITTO ค่ะ แล้วก็เฮียเก้ายังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของท่อไอเสียไปทั้งหมดแล้วอาทิตย์นี้เราจะมาต่อตัวนี้กันบ้าง
ครับ ครับ
ให้เฮียเกานิดแนะนำนิดนึงว่าตัวนี้มันคือยังไงอะไรบ้างค่ะ
อย่างที่เฮียได้เกริ่นไว้แล้วนะครับผมว่าทาง
ค่ะ
NITTO นะฮะตอนนี้เราก็ได้เพิ่ม product ในสินค้านะฮะ
เพิ่มลายการผลิตขึ้นมาอีกอย่าง
เพิ่มรายการผลิตอีกหนึ่งรายแล้วก็คือจะเป็นเราเรียกอย่างบ้านเราจะเรียกกันสั้นๆเราเรียกว่าชุดค้ำ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นค้ำหน้าบนค้ำหลังล่างน้องจะสังเกตไหมรถที่มีอยู่ใน product พวกนี้จะมีอยู่ส่วนมากอยู่ในรถพวกหมวดซุปเปอร์คาร์
อืมแล้วจะไปอยู่พวกนั้นไปเลย
พวกซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมเพราะซุปเปอร์คาร์เพราะราคาเขาสูงเขาสามารถที่จะเป็นรถ
ค่ะ อืม
complete car ได้แต่ขณะเดียวกันมาเป็นรถ
อ๋อ
บ้านเราใช้กันเราใช้คำนี้แล้วกัน นะครับผม จุดยึดทุกอย่างเขามีมาให้หมด แต่ทำไมพวกนี้ไม่ใส่ อย่างที่เราทราบกัน
อ๋อเขามีมาให้อยู่แล้วมีจุดยึดมาให้อยู่แล้ว
ทุกอย่างมีจุดยึดมาให้หมด
อืม
เพียงแต่ว่า
ไม่มีนี่มาให้
ไม่มีได้ใส่เข้ามาให้ฉะนั้นเฮียทุกอย่างคือถ้าเขาไม่มีเฮียก็ทำเสริมเข้ามาใส่ให้มันครบซะ
เออ ค่ะอืม
มันเหมือนกับเป็นรุ่น special ตัว S ตัวอะไรพวกนี้นะฮะ
อืมค่ะ
เฮียก็เลยทำอุปกรณ์ชุดค้ำมา
อืม
ให้เขาใส่ให้การเกาะยึดเกาะถนนดีขึ้น
ค่ะอ๋อค่ะ
เป็นต้นว่าอย่างนี้ฮะตัวค้ำหน้าผมใช้ว่าตัวค้ำหน้าแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
นี่คือระบบสปริงหรือ strut ข้างหน้า นะครับผมถ้ารถมีการตกหลุมข้างซ้าย
อืม
แน่นอนมันจะต้องมีการบิดนิดนึง โยกนิดนึงแต่พอใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะ
อ่า
น้องสังเกตไหมฮะพอใส่ปุ๊บเนี่ยถ้าตกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่โยกละเพราะตัวนี้จะเป็นตัวค้ำ
อ๋อมันจะค้ำเอาไว้เออ
ฉะนั้นตัวรถก็จะเสถียร
อืม
การเกาะถนนก็ดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าเป็นตัวค้ำหน้าบน แล้วถ้าค้ำหลังล่างล่ะคะ
ค่ะ
ค้ำหลังล่างเนี่ยรถรุ่นใหม่เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็นระบบคานแข็ง คอยสปริง
ใช่
แล้วก็โช้คสองต้น
แม่
ใช่ไหมฮะ
เห็นอยู่อย่างนี้เลย
ถ้าเวลาตกหลุมล่ะแล้วถ้าตกหลุมมันก็จะอย่างเงี้ย
ไปอย่างนี้กันเลย
ใช่ไหมมันก็จะไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เฮียก็จะใส่ค้ำไว้ใส่ค้ำก็คือจะมีค้ำตัว ล่างเบ้าสปริงเลย เพราะว่าเบ้าสปริงเนี่ยเป็นตัวรับแรง
ค่ะ
เฮียจะทำเนี่ยไว้กับตัวเบ้าสปริงนะครับผมเวลารถตกหลุมหรืออะไรก็แล้วแต่ตกหลุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสมมติถ้าจะตกมันก็ไม่
อืม
100% ก็จะมีข้างนี้ค้ำ
อืม อืม
เป็นของแต่งที่ถูกที่สุด
<laughs>
เฮียใช้คำว่าเป็นของแต่งที่ถูกที่สุดแล้วก็ เรื่องสมรรถนะ
ค่ะ
ดีขึ้น
อืม
แล้วความทนล่ะ ผมใช้เหล็กโคโมลี่
มันคืออะไรคะ
เหล็กโคโมลี่ก็เหล็กที่โรงงานประกอบรถยนต์เขามาทำเป็นตัวดามรถยนต์ทั้งหลายคือไม่แข็งจนเกินไป
อ๋อ
มีการยืดหยุ่นได้นิดหน่อย
อ๋อที่เขามาเป็นแผงกันอืมอืมอืม
ที่แผงกันข้างประตูไหมฮะน่าจะสังเกตไหมฮะอันนี้เนี่ยเฮียก็จะใช้เหล็กเกรดนั้นมาทำนะครับผมก็คือเป็นเหล็กโคโมลี่มีการยืดหยุ่นได้นิดหน่อย
อ่าค่ะ อืม ค่ะ
ของทุกอย่างถ้านิ่มไปมันก็จะไม่รับแรง
มันต้องมีให้ตัวบ้างไม่ใช่แบบแข็งอย่างเดียวมันก็
นิด แข็งเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผมแข็งเยอะก็ไม่ได้
หักอ่า อืมหักเลย
หัก ฉะนั้นต้องมีการยืดหยุ่น
<laughs> ค่ะ
ก็ใช้เป็นเหล็กโคโมลี่
อืม
แล้วจากน้องจะเห็นเหลืองๆนี่นะครับผม
ค่ะ
ทุกที่ไปเขาจะทำเป็นพวกลูกยาง
อืม
เฮียก็เลยใช้วัสดุเป็นยูรีเทน
อ๋อ
วัสดุนี้เป็นยูรีเทนฉะนั้นความแข็งแรงมันก็จะมีมากขึ้นผมอันนี้เป็นนโยบายของเรา
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่
อย่างสมมติตัวนี้นะครับผมในตัวนี้
2,500
2,500 น้องว่าแพงไหม
โอเครับได้ <laughs> รับได้
ใช่ไหมฮะตัวนี้
รับได้
2,500 อย่างตัวค้ำหลังล่างเนี่ย
อ่า
ของเฮียเนี่ยผลิตเนี่ย ซึ่งแน่นอนในรถอีโก้คาร์บ้านเราเนี่ยในของต่างประเทศแทบจะไม่ผลิตนะ
อืม
แต่เฮียผลิตสำหรับรถคนไทยในราคาที่ตัวนึงประมาณ 4,000 บาท
อืม
น้องว่าแพงไหมอ่ะ
โอเคเฮ้ยนี่ของดีนะเหล็กก็อย่างดี
ก
นี่ก็เป็นยูรีเทนอีกต่างหาก็อืม
ใช่ไงฮะก็ฉะนั้นก็เลยบอกว่า เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ราคาต้องไม่ สูง สอง เรา ต้องมีการรับประกัน
อืมประกันนานไหมคะ
อายุของการใช้งานแต่นี่เฮียก็มาดูว่าสมมติกรณีอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรให้เสีย เฮียบอกแล้วประกันมาเลยมีอะไรก็แล้วแต่ให้เฮียเข้ามาดูแล ไม่ว่าจะติดตั้งกับเอเย่นที่ไหนก็แล้วแต่
อืม
ขอเป็นแบรนด์NITTO ติดตั้งทั่วประเทศ
รับประกันหมด
รับประกันทั้งหมดอันนี้ทางเฮียรับประกันให้ทั้งหมดเพราะว่า
อืม
เฮียมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ของทางเราว่า ใส่ไปแล้วเนี่ย ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อย่างที่น้องทราบเลยนะเฮียจะพูดตลอดเวลาว่าถ้ามีปัญหาเข้ามาเฮียดูแล
เออ
เพราะนั่นคือส่วนที่เฮียจะกลับมาพัฒนา
ค่ะอ๋อเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ไหมเฮียต้อง กลับมาพัฒนา
มีปัญหาเราไม่ว่าเราจะเอาปัญหานั้นมาแก้ไขอ่ะ
แก้ไข
อืม
เฮียต้องเราต้องยอมรับว่าการพัฒนาหรือการรับฟังข้อมูลจากน้องๆนักแข่งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเฮียนะ
เป็นข้อมูลที่ดี
เป็นข้อมูลที่ดีเพื่อจะพัฒนาในตัว product แล้วก็มาผลิตให้น้องๆใช้กัน
ค่ะ
ได้ใช้ในของดีในราคาที่ไม่ต้องสูง
อืม
นะครับ
อันนี้คือมีครบทุกรุ่นเลย
ก็ผมใช้คำว่าเกือบทุกรุ่น
แต่ทุกรุ่น
ฮะเกือบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นค้ำหน้าบนหลังล่างยังมีจริงๆแล้วยังชุดค้ำยังมีทั้งคัน
อืม อืมค่ะ
แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ให้เปลี่ยนน่ะ เนี่ยถามว่าแล้วเปลี่ยนไปเพื่ออะไร
อืม
ไม่จำเป็น
เราเอาเฉพาะส่วนที่เราจำเป็นต้องใช้
เสียตังค์แล้วเราได้อะไรกลับมาเสียตังค์แล้วได้สิ่งที่ดี
คือเราไม่ได้เอารถไปแข่งขนาดนั้นเราใช้งานปกติอ่า
ถูกต้องครับผมเราแค่ใช้งาน
เราก็เอาเฉพาะที่เราจำเป็นไม่ต้องเสียเงินมากมายเยอะเวอร์ขนาดนั้น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเฮียในความรู้สึกเฮียนะว่า ไม่จำเป็นแต่ถามผลิตไหมเฮียมีผลิตทั้งระบบยังมีหมด
อืม อ๋อก็สำหรับคนที่อยากจะแบบทั้งเซ็ตก็มีเหมือนกัน
ถึงกับแข่งเลยอะเอาว่าลงแข่งขันเลยนะ
อ่า ก็มีให้
เฮียก็มีให้
อืม
นะฮะแต่ถ้าน้องๆเป็นรถบ้านธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
นะฮะผมก็แนะนำว่าน้องใส่2ตัวเนี้ย
พอแล้ว
ถามว่าพอไหมพอแล้วแต่ถ้าน้องยังไม่พอใจมาใส่ใหม่มีอีก
<laughs> เออ
จริงๆแล้วยังมีผลิตแต่ด้วยการที่จะให้ความรู้กับน้องๆ
ค่ะ
ผมบอกว่าโอเคแค่เนี้ย ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว
อืม
ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น
อืม
การใช้คำว่าเสถียรดีกว่า นะครับมันเสถียรมากขึ้น
เขียนมันดีขึ้นอืมก็ถือว่าเป็นก็ไม่แพงมากสามารถจับต้องได้แล้วก็หาซื้อก็ง่ายด้วย
นี่คือในส่วนของกรณีของในรถเก๋ง
ค่ะ
แล้วรถกระบะผมก็ผลิต นะฮะซึ่งเป็นระบบแหนบนะ
อืม
แน่นอนผมก็มีผลิตแล้วเร็วๆนี้ ท่านที่ใช้ Fortuner
อ่า
นะฮะเป็นพวกรถ SUV นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
อ๋อค่ะ ตัวค้ำนี้เออ
อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้เฮียทำเนี่ยใส่กันโคลงยังใส่เป็น Fortuner แล้วแต่ยังไม่พอใจนะอยากได้อะไรแล้วอยากได้คำว่าชุดสวิงอาร์ม
อ๋อ
เพราะแน่นอนข้างหน้าก็เป็นยางโอกาสที่จะบิด
อ๋อมันง่ายกว่าอืม
ใช่ไหมถ้าเป็นระบบอย่างนี้ล่ะแล้วเราใช้เหล็กให้มันใหญ่ขึ้นล่ะ
อันนี้มันอยู่ อืม
ฉะนั้นการยึดเกาะถนน น่าจะดีขึ้น
เอาสำหรับใครที่เป็นขับ Fortuner อยู่ก็รอนิดนึงนะคะ NITTO กำลังจะออกมาแล้ว
รอนิดนึงรอนิด ก็กำลังทำ <laughs> ซึ่งอย่างอื่นไม่มีผลิต
<laughs> อย่าเพิ่งไปใช้ยี่ห้ออื่น <laughs> โอ้ อ่าอย่าเพิ่งไปใช้รอนิดรอประมาณเมื่อไหร่
ไม่มีผลิต เนี่ยก็ดูรอนิดนึงรอนิดนึง coming soon <laughs> coming soon เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับผม
<laughs> ได้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเฮียเกาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับผม